สวัสดีนะทุกคน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ อากาศก็กำลังดีเลย มีแสงแดดด้วย วันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ก็เพิ่ง ฟื้นจากการเป็นไข้มาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้ว แต่ก็ยังไม่หายดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้อากาศมันดีก็เลยว่า จะไปเดินเล่นในเมืองก็จะพา ทุกคนไปชมเมือง Christchurch กันก็แล้วกันนะ นี่ออกจากบ้านไป ก็จะนั่งรถเมล์ไป เพราะว่า ขับรถหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสภาพก็ยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ เพราะว่า <laughs> กินยา ก็ยังไม่ทันหายไข้ดีสักเท่าไหร่หรอกนะ ก็แต่ว่าก็โอเคละโดยรวมวันนี้ก็จะไปเที่ยวกัน ไปเดินเล่นในเมือง โดยการขึ้นรถเมล์จากบ้านไปนะ เดี๋ยวพาทุกคนไป เดินเล่นในเมืองกันดีกว่า เมือง Christchurch นะ จะเอาภาพสวยๆมาฝากกัน โอเคนะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันที่นั่นนะ ไปที่ป้ายรถเมล์กัน เนี่ยที่บ้านที่ลุงพักอยู่ที่นี้ก็ไม่ได้ไกลจากป้ายรถเมล์สักเท่าไหร่เดินมาก็ประมาณสัก200 กว่าเมตรนะจากบ้านจากที่พักไป เนี่ยบ้านก็อยู่ข้างหลังนี้เอง แล้วก็ ป้ายรถเมล์ก็น่าจะอยู่ทางโน้นจะ ผ่านปั๊ม ทางโน้นทางแถวปั๊มน้ำมัน แล้วก็ ขึ้นรถเมล์ไปประมาณ น่าจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงในเมือง เพราะระยะทางก็ประมาณ 6 กิโล จากที่พักเนาะ ไปเดินไปป้ายรถเมล์กัน เนี่ยทุกคนเนี่ยก็ ถึงละป้ายรถเมล์นิดเดียวเอง เดี๋ยวไปเช็คว่ารถเมล์จะมากี่โมงนะขณะนี้เวลาเท่าไหร่ เราอีก5 นาทีจะบ่ายโมง แสดงว่าอีก5 นาทีรถจะมาถึงเพราะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวรถมา5 โมงรถสายนี้แหละเพราะมีสายเดียว ทุกคนก็ระบบการขนส่งสาธารณะของประเทศ New Zealand นี้ จัดว่าค่อนข้างดีเลยนะ นี่ขนาดเป็นวันอาทิตย์น่าจะรถเมล์มาก็ประมาณ15 นาทีคันหนึ่งประมาณนั้นแหละ ซึ่งถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะคงจะถี่กว่านี้หน่อยนึงน่าจะ10 นาที อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าไม่เคยไม่ได้รอนานเกิน 15 นาทีสักครั้งหนึ่งถ้ามาที่นี่ โอเค เดี๋ยวถ้ารถเมล์มาแล้วไปเจอกันก็แล้วกันบนรถเมล์นะ เนี่ยทุกคนรถเมล์ก็กำลังจะมาแล้วนะ รอไม่นานเลยล่ะ บอกแล้วก็ประมาณ น่าจะตรงเวลาด้วยแหละเห็นไหม แล้วรถเมล์ก็มาพอดีเลยอยู่ทางโน้น เห็นติดไฟแดงอยู่ นี่การขึ้นรถเมล์ของลุงก็นี่ลุงมีบัตรผู้สูงอายุนะ บัตรพิเศษ <laughs> เอาละเดี๋ยวรถเมล์ก็จะมาแล้วนะ คงจะไม่ได้ถ่ายบนรถเมล์หรอกเพราะว่ากลัว เขาเรียกว่าอะไรนะ มาละรถเมล์มาละขึ้นรถเมล์กัน ขึ้นรถเมล์มาแล้วทุกคนวันนี้รถเมล์ว่างมากวันนี้เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์เนาะรถเมล์ว่างมากเลยล่ะ จะมีน้องก็สองคนเองแค่นั่งขณะนี้ก็แอบถ่ายเขาก็แล้วกัน ว่างมากเลย โอเคเดี๋ยวทุกคนถ้าไปถึงในเมืองแล้วเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนะเดี๋ยวจะโชว์ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างในเมืองวันนี้อากาศดี อากาศเป็นใจนะโอเคทุกคนเดี๋ยวคือเจอกันในเมืองนะ เอาละนะทุกคนตอนนี้รถเมล์ก็ได้มาถึงสถานีกลางที่Christchurch นะ เป็นสถานีของรถ บัสรถขนส่งสาธารณะของเขานะที่จะไปทุกๆเมือง ทุกมุมของเมือง Christchurch ก็จะมารวมกันที่นี่แล้วก็ใครที่จะมาต่อรถไปจุดต่างๆก็ต้องมาลงหรือว่ามาขึ้นรถต่อที่นี่นะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างจ้ะ ถึงแล้วทุกคน Thank you นี่ทุกคนถึงแล้ว ถึงสถานีกลางแล้ว นี่รถสายห้าง พามานะ นี่สถานีขนส่ง สถานีกลาง ใจกลางเมือง Christchurch ทุกคน วันนี้ว่างมากเลยวันอาทิตย์เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว่างมากเลยอ่ะ ว่างมากเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มตรงไหนดี ออกจากนี้แล้วเดินไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะ เราก็จะเดินเที่ยวไปเรื่อยๆ โอเค ตอนนี้ลุงก็มาเดิน ข้างนอกสถานีรถ ขนส่ง <laughs> สถานีขนส่ง โอเคนะ เดี๋ยวจะเดินไปด้านโน้นกัน อ่ะไปละ เดินไปละ วันนี้คนน้อยมากเลย คนน้อยมากเลย โอเคนะ เดี๋ยวเราเดินไปเริ่มทางโน้น <laughs> มีห้างสรรพสินค้าชื่อดังของเขาชื่อบาเลนไทน์ ข้างในก็โอเคอยู่นะ มีของที่ว่าแบรนด์เนมหลายๆอย่างอยู่ แต่คงจะไม่ได้เข้าไปหรอก คงไม่ได้เข้าไปหรอก เนี่ยไหมทุกคนเห็นไหมเนี่ย <laughs> มีรถรางน่ารักไหม รางน่ารักมากเลย เราจะยืนรออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวดูรถรางกันน่ารักนี้ไปก่อนนะ ได้แล้วน้องรถรางไปแล้ว ครับ ไปเลย เอ๊ะน่ารักมากเลย น่ารักไหมทุกคน นี่แหละทุกคน Christchurch นะน่ารักไหมก็มีรถรางด้วยแถวนี้จะมีคนพลุกพล่านหน่อยหนึ่ง แถวนี้เป็นศูนย์ใจกลางเมืองของเขานะ ใจกลางเมืองของเขาจริงๆแหละ ครับ <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะน้องหมาน่ารักฮัลโหล <laughs> นะทุกคนเดี๋ยวก็จะพาเดินเที่ยวไปเรื่อยๆอาจจะได้แวะเข้าไปในตลาดนัดของเขาด้วยเพราะว่าที่นี่เขามีตลาดนัด ที่มีชื่อเสียงอยู่นะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง ฮัลโหล So cute. <laughs> โอ้ น้องเขาน่ารักมากเลยหมา ไปไหนก็เจอแต่หมาส่วนมาก New Zealand เนี่ยจะเป็นมีคนรักน้องหมาเยอะเลยนะเขาจะดูแลกันดีมากเลยอ่ะ บางคนก็นอน ที่นอนเดียวกันกับหมาก็มีนะ รวมทั้งเราด้วยละ ดูอีกนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกจุดทางโน้น ตามซอกตามซอยก็จะมีร้านค้านะของ ร้านช้อปปิ้งต่างๆสำหรับนักท่องเที่ยวและคนพื้นที่ด้วยล่ะ เดินต่อไปทางโน้น นี่ ร้านขายของฝากของที่ระลึกจาก New Zealand นะ แต่ก็แปลกใจนะวันนี้ดูแล้วนักท่องเที่ยวไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่เนาะ แว่นสวยๆอย่างนั้นแหละแว่นกันแดดสวยๆ คู่ละ20 เหรียญ ทองก็มีนะ <laughs> อืม อืม เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีเหรียญเปล่า ช่วยน้องเขาหน่อยนะเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเช็คในกระเป๋าก่อนว่ามีเหรียญหรือเปล่า อืม อืม นี่ไงทางเข้าตลาดทุกคนทางเข้าตลาดอยู่ตรงนี้ เออ ด้านขวามือนี้ก็คือประตูชัยของเขานะเดี๋ยวเราอันนี้ก็รถรางอีกหนึ่ง อือหือ เขาจะมีวิ่งสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะที่ว่าอยากนั่งชมเมืองเนี่ยนะรถรางเนี่ย เขาเรียกอ๋อ เออ อืม อ๋ออันนี้ร้านขายเสื้อผ้าชื่อดังของเขานะนะ ก็จะมียี่ห้อดังๆเดือพาทาโกเนียด้วย อืม โอเคนะทุกคนเนี่ยใน บรรยากาศข้างในตลาดเขาจะมีที่นั่งที่บาร์ที่ว่าให้ไปนั่งกินข้างบนได้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูถ้ามีอะไรบ้างก็เดินไปดูคร่าวๆกันแล้วกันนะ คงจะได้ไปไม่ได้แวะซื้ออะไรหรอก มีบาร์เครื่องดื่ม ผลไม้ สลัดอะไรต่างๆนี่แหละ เออ ก็น่ากินอยู่นะแต่ยังไม่หิว เออมีชีส อืม อืม มี ซูชิเทรนด้วย อืมมีเม็กซิกัน อืมก็น่ากินอยู่น่ากินอยู่ แต่ยังไม่หิว อืม เดินมาดูด้านนี้หน่อยนึง อ๋อมีร้านไทยด้วยเนี่ยเขาเรียกไทยไบค์ ตรงนี้นี่เองเขาบอกมีร้านไทย นี่ตามนี้เลยทุกคน แต่ไม่หิวอ่ะ ก็ตามนั้นก็แล้วกันนะทุกคนตามคร่าวๆกันแล้วกันนะเรื่องอาหารแล้วก็เรื่องไอ้สถานที่ กินอะไรพวกนี้ก็คงไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายกับบ้านเราเนาะ ก็เหมือนกับที่ที่อื่นแหละ แต่เพียงแต่ที่นี่เขาก็อย่างนี้นะ ตามนี้กันแล้วกันวันนี้คนเยอะหน่อย เขาห้ามดื่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะ เนี่ย ตรงเนี้ย จุดนี้เขาห้ามเอาแอลกอฮอล์ออกผ่าน ตรงนี้มานะแต่ถ้าจะนั่งดื่มนั่งดื่มข้างในได้ โอเค thank you เนี่ย จริงๆก็ไม่กล้าถ่ายรูปเขาสักเท่าไหร่แล้วเขา ที่เราเห็นข้างหน้าของเรานี่ก็คือเขาเรียกว่าประตูชัย จะมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกหรืออะไรประมาณนี้แหละเนาะ นี่ที่สถานที่จอดรถจักรยานเขามีให้เรียบร้อยเลยคุณก็ล็อกจักรยานแถวนี้ก็แล้วกัน เอาจักรยานมาแล้วก็ล็อกเลยตรงนี้ นี่ก็มาโผล่ตรงที่โล่งที่ลานตรงนี้แหละ อันนี้ก็การเมืองเราก็ไม่อยากดูนะ เนี่ยแล้วก็เดินมาดูด้านนี้หน่อยหนึ่ง น้องก็เป็นอะไรกันไม่รู้นะ คนที่นี่รักหมานะทุกคน โอเค อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆเมือง Christchurch นี่แหละ
Aqui nem tem.
<laughs> อืม เออ มีอะไรแปลกๆดี <laughs> เราลงไปดูข้างล่างกันทุกคนเขาทำอะไรกันข้างล่างเนาะ มีน้องเป็ด น้องนกต่างๆน้องเป็ดต่างหาก โอ้ ทุกคนมาดูสิเนี่ย นั่นมันคืออะไร
Don't fall in.
นี่ ทุกคน มาดูซะก่อนนี่คือปลาไหล
No, don't let him take the fork.
เนี่ยปลาไหล New Zealand
Okay, hold a minute. He wants to take a photo, so we'll get them up on the concrete, eh?
Oh, what the
Can I? Here we go. Yeah. Oh, whoa.
Oh, shoot.
Easy. This big one here.
Gonna drag it up. Come on. Smell the scent, people. Smell it. Come on. He's coming.
<laughs>
He wants this. Let me get.
We don't have food.
Oh!
นี่รออาหารนะ น้องมาดู เอ้ย
Come over and take a look.
There's me pasta.
They'll pull it off. You watch.
They're all
ปลาไหล New Zealand ดูสิเนี่ยทุกคน เออ
It's all gone, I think. Oh.
Hey,
We'll push it in, shall I?
Look at
See? Look at the size of that one. Oh, they're quick, aren't they? In the middle there, the one, that one there. Look at him. Look at him.
<laughs> ปุ๊บ มีแต่น่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ
Oh, coming around the side here. Loads of them.
He's following together.
โอ้ดูขนาด ของปลาไหลกันทุกคนดูซะก่อน โอ้ไม่น่าเชื่อนะ นี่จับหน่อย นั่นแหละทุกคนเห็นหรือยัง ทุกสิ่งทุกอย่างในเมือง Christchurch นี่ก็ น่ารักดีนะสวยงามและแปลกหูแปลกตาดีจากบ้านเรา อย่างเช่นปลาไหลเอ่ยนกเป็ดน้ำเอ่ยอะไรประมาณนี้ที่มารวมตัวกันแล้วมาอยู่กับคนได้อย่างนี้เนาะ มันก็แปลกดี สำหรับคลิปนี้น่าจะจบแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวจะเดินเที่ยวแล้วเดี๋ยวจะไปต่อ EP 2 ให้นะ จะไปต่อ EP 2 ให้เพราะว่ามันมีอีกเยอะเลยที่ยังไม่ได้ไปนะ ถ้าจะรวมไปเหมารวมเลยทีเดียววันนี้มันน่าจะยาว เอา คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ เดี๋ยวน่าจะต่อวันนี้แหละโอเคนะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ
Just wear them inside out.